ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของผมเองแรงผลักดันต่อไปนะครับ กดแล้วก็ไปกันเลยสิครับ
You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแจกเว็บเกมโปรกันนะครับ โอ้โห วันนี้ไม่มีอะไรทำว่างเกินไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกเว็บเกมโปรนะครับ ดูครับ Android Android ดาวน์โหลด แอนเทอะไรอีกผมไม่รู้นะครับ เลแมน Minecraft เอเอ็กกลี่เบิร์ดแองกี้เบิร์ดเออเอ็กกลี่เบิร์ดครับ ซอฟต์แวร์ ซัฟเฟอร์ อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่เก่งอังกฤษ โอเค นี่ครับก็มีหลายเกมมากนะครับ โอ้โห เรียกตามใจชอบเลยนะครับ หรือว่าใครเห็นมันมีเกมน้อยๆนะครับ เราก็กดสามารถโหลด mod ได้นะครับ โอเคนะครับ โปรโมทนะครับ ยกเว้นคุณจะโหลดโปรหรือไม่โปรนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ สมมุติคุณจะโหลดเกมโปรแบบมีไฟล์ โอ ดี บี อย่างเงี้ย สมมุติว่าเกมนี้ใช่ไหมครับ โอเค นี่ครับ มันจะมีอยู่สามอันนี้นะครับ อัน mod จะเป็นอันนี้นะครับ อ้าว เนี่ยนะครับ อัน mod เดี๋ยว อัน mod นะครับ โอเค เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง จะวงให้ดู นี่นะครับ อันนี้นะครับ อัน mod แล้วก็โหลดไฟล์ โอ บี บี มานะครับ ไฟล์นี้ครับ ไฟล์นี้ ก็โหลดอันนี้มานะครับ เออ ส่วนไอ้ข้างล่างนี้ไม่ต้องไปโหลดมานะครับ มันไม่ใช่ mod นะครับผม โอเค เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาโปรโมทแนะนำ อ่า เว็บเกมโปรเฉยๆนะครับ อันนี้ก็มีเลือกแบบว่าจะเอากีฬาหรืออะไร สมมติกีฬานะ โอเค นี่ครับ ก็มีกีฬาหลายรูปแบบนะครับผม เออ ฟีฟ่าก็มีไว้เฮ้ย สัตว์ โอ้ ดาวน์โหลด ห้าสิบ เอ็ม พี เอง เชี่ย เออ วันนี้ก็เป็นว่าเอาเท่านี้แหละเนาะ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้มันว่างมากเลยนะ โอเค แค่นี้แหละ บาย เอ้ย ลืมแนะนำช่องเลยไอ้เหี้ย กู LIKE TV นะเว้ย กดไลค์ให้หน่อย ติดตามด้วย ไอ้สัตว์ แค่นี้แหละ
What the fuck?